สวัสดีครับพบกับผมพี่เสือ TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ส่วนพี่เสือมีหัวใจส่งหัวใจมีดาวเปดาวมานะครับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ทุกคนเรียกร้องตามหาในไลฟ์สดกันเยอะมากถามหาว่าพี่เสือมีสวิฟไหมอะ ถามหาสวิฟอ้าว ไม่อยากขัดศรัทธาลูกค้าแต่ว่าต้องไปขัดรถมาไปเค้นรถมากับตัวนี้ Suzuki Swift 1.2 GLX ปี 2013 สีบรอนซ์เงินสวยมาก สวยมาก และรถเดิมทั้งคันกุญแจ2ดอก พี่ดูดิเดิมทั้งคัน ล้อแม็กนะล้อแม็กนะครับแม็กขอบ16นะคันนี้แม็กขอบ16นะ แม็กขอบ16ยางปี21เพิ่งเปลี่ยนยางใหม่มา24เส้นนะ21สัปดาห์ที่36นะเพิ่งเปลี่ยนยางใหม่มา4เส้นโหนี่เขาเรียกยางใหม่4เส้นเลยแหละนะครับบนรอบคันสีบรอนซ์เงินนะครับสีเทานั่นแหละ นะครับข้างภายในเป็นเบาะหนังนะดูได้ ดูตะเข็บข้างเดิมไหม ตะเข็บข้างก็เดิม โอ้โห สุดในรุ่นสุดในรุ่นล้อแม็กหมดนะเบาะหนังนะพี่หายากนะอย่างเงี้ยผมบอกให้เลยเนี่ย โอ้โห เซ็นเซอร์หลัง2จุด นะเซ็นเซอร์หลัง2จุดนี่เห็นไหมสวิฟ โลโก้ซูซูกินี่ซูซูกิครบหมดโลโก้ผมครบหมดนะครับไฟเบรกมีครบสมบูรณ์นะครับไฟเบรกครบสมบูรณ์นะครับมาดูนี่น็อตหลังเดิม นะครับสมบูรณ์ซ้ายเดิมขวาเดิม นะครับเดิมมาดูตัวนี้ อึ๊บ เปิดนี่ครับ นี่ครับท้ายหลังเดิมนะ ท้ายหลังเดิมนะครับพี่โอ้โหนี่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องมีอะไรยางแล้วยางอะไรไม่มีแล้วเอาไอ้ตัวบัตรลมสำรองมาให้ครับ นี่เห็นไหม สวย สดงดงาม เห็นแล้วผมชอบมากเลยนะครับ สวิฟสีดำแบบนี้สวิฟสีบอลเงินอย่างนี้แต่ข้างในเป็นเบาะหนังสามขายแล้วขายไม่แพงผ่อน 5,000 กว่าบาท ใครผ่อน 5,000 กว่าบาทไหวไหมเอาซูซูกิได้เลยนะครับไม่แสนโลเข้าศูนย์ตลอดแล้วรถสวยสภาพมือเดียวกุญแจ2ดอกรถบ้าน นะครับรถบ้านอีกแล้ว นะครับรถบ้านอีกแล้วรถบ้านอีกแล้ว นะครับเปิดห้องเครื่องให้ดูนี่คือเปิดให้ดูครบหมดทุกอย่างทุกซอกทุกมุมยางปี21นะสัปดาห์ที่30กว่านี่คือยางใหม่ที่สุดแล้วไม่มียางใหม่สีคือลูกค้าไม่อยากขายอะนะครับดูดิ นี่ดูดิน็อตหน้าเดิม คันหน้าเดิม ซ้ายขวาเลย นี่ดูดิเดิมหมด นะครับมกอยู่ไหนมกถ่ายมกให้ลูกค้าดูหน่อยลึกหน่อยลึกหน่อยอยู่ลึกหน่อยนะครับมกครบหมดถ่ายห้องเครื่องช้าๆช้าๆรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะยังไม่ทำความสะอาดเลยนี่คือเดิมๆมาเดิมๆเลย นะครับใครที่อยากได้รถเดิมๆสวยๆคุณภาพเกรดเออย่างนี้ไม่แสนโลนะ ไม่แสนโลนะครับขายให้ในราคา 319,000 บาท กับโปรโมชั่นเรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการออกรถ0 บาท ตังค์ไม่ต้อง รับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีรับประกันให้มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำรถยนต์สูญหายโอนเล่มไม่ได้ ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ รับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ รับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ ส่งฟรีทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทย ซื้อสดผมไม่เก็บ VAT ให้ ซื้อสดผมไม่เก็บ VAT ให้ ใครที่อยากจะซื้ออยากจะขายอะไรก็มาได้เลย คันนี้ผ่อนเดือนละ5,000 กว่าบาทนะครับ ถูกมากมากใครรายได้เกิน 12,000 บาท ถามใจตัวเองก่อน รายได้เกิน 12,000 บาทไหม ถ้ารายได้เกิน 12,000 บาทนะครับ add ไลน์ใต้ลิงก์ทักมา สลิปคาร์บอน add ไลน์มา สลิปอีเมล add ไลน์มา ผ่อนบ้านอยู่ add ไลน์มา ทุกอาชีพทำงานอยู่จริง แล้วไม่ติดแบล็คลิสต์ add ไลน์ทักมา Suzuki Swift สวยมาก เบาะหนังดำไมล์แสนโลอ่ะไปดูภายในกัน ไปดูภายในกัน งั้นไปดูภายในกัน นะครับดูนะครับ ปุ่ม Energy Start นะครับ ปุ่ม Energy Start ปุ่ม Energy Start นะครับ ดูมา ไมล์แสนโล แสนโลจริง ๆ นะ ไม่ใช่บอกเผื่อนะ ไมล์แสนโลจริงๆพวงมาลัย multifunction นะครับ เห็นไหมเบาะหนังพวงมาลัยหนังเห็นไหมครับ ฟังก์ชันฝั่งซ้ายนะครับ ปุ่ม Energy Start นะครับ ดูนี่ด้านข้างนะครับเห็นไหมครบหมดเลยนะ สมภาพสภาพและสภาพนี่ดูดิ สภาพค่อนข้างสมบูรณ์นะครับสภาพผมรถผมค่อนข้างสมบูรณ์เลยดูดิ ไม่มีตำหนิ ไม่มีริ้วรอยอะไรใดๆทั้งสิ้น และระบบวิทยุก็สามารถใช้ได้ทั้ง FM AM นะครับ CD A นะครับ ใช้ได้ครบ USB เนี่ยนะครับ FM AM USB CD วิทยุไม่ต้องห่วงใช้ได้แน่นอนนะครับ ใช้ได้แน่นอน แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะ และระบบแอร์เป็นตัวปรับหน้าจอดิจิตอลแล้วเห็นไหมครับ เห็นไหมดูอุณหภูมินะ ดูอุณหภูมินะ เป็นหน้าจอดิจิตอลแล้ว แล้วได้เกียร์ออโต้ที่สำคัญที่สุด เบาะหนังจ้า เบาะหนังจ้า เบาะหนังสดๆซิงๆกันเลยตัวนี้ ลูกค้าเขาเจอมานะครับ ถ้านี่คือให้เห็นเลยคือเราขายกันตรงๆ ถ้าเกิดลูกค้าอยากจะเปลี่ยนแจ้งทางเราเราเปลี่ยนให้ได้นะเราเปลี่ยนผ้าหลังคาให้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าไม่เป็นไรก็เอาแบบนี้ไปได้นะครับ อันนี้แจ้งให้ลูกค้าทุกท่านทราบนะครับ เพราะว่าผมขายของตรงไปตรงมา ไม่หลอกลวงไม่ติงนัง ไปแล้วจ้า ไปเทรถแล้วเล็ก จิ๋วแต่แจ๋ว บอกได้คำเดียวว่าจิ๋วแต่แจ๋ว สบายสบาย รถดี แล้วขับดีซูซูกินะ โอ้โห สวยมาก และรถนิ่มขับสบายมากเลย โอ้โห เอา ทางดีๆมีเข้าไม่เข้าลูกพี่ <laughs> นะครับขับสบายดูลูกระนงลูกระนาดผมว่าขับดีนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้ของจริง แต่งแม็กซะด้วย กระเบอะ นะครับนี่เราก็ลอง test drive ให้ลูกค้าดูผมว่าลูกค้าน่าจะชื่นชอบนะกับ Suzuki Swift คันนี้ใครที่ตามหาอยู่นะรถเดิมทั้งคันนะหน้าเดิมหลังเดิมตะเข็บข้างเดิมทั้งคันอยากได้ตรงไหนไม่ชอบตรงไหนผมปรับสภาพเปลี่ยนรถให้หมดดูดิไม่เบรกนะไม่เบรก ถามว่าทำไมถึงไม่เบรกอยากให้ลูกนี่ลองเบรกดู ก็แคมรี่อ่ะถ้าเบรกก็แคมรี่อ่ะ ลองเร่งความเร็วหน่อย ก็ไม่ตื้อนะ ก็ไม่ตื้อนะผมบอกได้เลยก็ไม่ตื้อนะครับก็ไม่ตื้อนะ ไม่ตื้อนะครับ โอ้โหขับดีมากนะครับสำหรับใครที่อยากได้รถยนต์มือสองสักหนึ่งคันนะครับติดต่อผมได้เลยนะครับและช่วงล่าง Suzuki Swift ก็ดีนะเนื้อคันนี้ผมขายดีมากนะพิมพ์นิยมนะครับพิมพ์นิยมนะ โอ้โห โอเคจัดไปกุญแจ2ดอกนะครับรถบ้านมือเดียวนะครับรถบ้านมือเดียวกุญแจ2ดอกนะครับใครที่อยากได้รถยนต์แบบนี้นะครับก็ออกรถง่ายย้ำอีกครั้งหนึ่งขอย้ำอีกสักครั้งหนึ่งออกรถง่ายกับตัวนี้ Suzuki เดี๋ยววนรอบคันอีกรอบหนึ่งกับ Suzuki Swift 1.2 GLX ปี 2013 นะครับ ไมล์แสนโลสีบอลเงินหน้าเดิมหลังเดิมทั้งคันนะครับเบาะหนังภายในเป็นเบาะหนังดำนะครับออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บ VAT กับราคา 319,000 บาท 119,000 บาท ผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้น ผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาท ใครอยากได้ Suzuki Swift แล้วผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาทนะครับ add ไลน์ใต้ลิงก์ทักมารายได้เกิน 12,000 บาทขึ้นไป add ไลน์ใต้ลิงก์ทักมาสลิปคาร์บอน add ไลน์มาสลิปอีเมล add ไลน์มาผ่อนบ้านอยู่ add ไลน์มาทุกอาชีพทำงานอยู่จริงแล้วไม่ติดแบล็คลิสต์ add ไลน์ทักมาส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บ VAT นะครับใครที่อยากได้ก็ติดต่อทางช่องทางได้ทั้ง Facebook YouTube Line แอดอะไรต่างๆ นานา หรือว่าถ้าเกิดใครอยากจะขอเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวผมมีให้ 094-314-6666 094-314-6666 นะครับ หรือถ้าเกิดใครไม่รู้จะทำยังไงก็เข้า Google เลยครับ แล้วก็พิมพ์ว่าเรื่องรถ ไว้ใจพี่เสือครับ